君何も望むことなんてない身の程は知っているさ。そんな僕でさえも奥の方に譲りたくない。行こうとはあるらしい。守るって案外と難しいね。諦めるわけじゃないけど、青い空の果てつながった道の行方、ひとときとは変えない。だけどいいんじゃない。開いた扉は全てを変えてゆく。それは暁のように。
ตอนที่ สองจุดห้า
ระเบิดเวลา
ก็คือพวกเธอน่ะได้รับภารกิจให้ไปสำรวจพื้นที่ในต่างโลก เพราะว่าไม่แน่ว่าในต่างโลกพื้นที่น่ะ มันจะกว้างแค่ไหน แต่คาดว่าน่าจะมีกำแพงภาษาเข้ามากั้นอยู่ เพราะฉะนั้น ฟัง เพราะฉะนั้น เดี๋ยวฉันจะอธิบายเรื่องของเรื่องของภาษาของโลกนี้นะ เพราะว่าคนในโลกนี้น่ะเขาน่ะจะพูดภาษาเดียวกันกับเรา สวัสดีนักเรียนทั้งหลาย วันนี้ฉันจะมาสอนภาษาของโลกนี้นะ เอาล่ะ เรียกครูว่าชวนชัยนะ อานี่ นี่เขาเรียกว่ากอไข่ หรือจะเรียกว่า
ไอ้สัส
จ๊ะเอ๋ วันนี้ครูจะมาสอนทำท่านี้นะ ท่าแจ็คโอส เพราะฉะนั้นภารกิจพวกนี้น่ะ พวกเธอน่ะต้องทำให้ได้ล่ะ โอ้ อีกอย่าง อย่าลืมไปที่เมืองโพชิงกิด้วยล่ะ เมืองนั้นน่ะว่ากันว่าเป็นเมืองที่ดุเดือดมากที่สุด และมีการเล่นเกมที่เยอะมากที่สุด
What? What the fuck?
ท่านจักรพรรดิ ตอนนี้กองทัพของอาณาจักรท่านได้เสียขุนพลจำนวนมาก และประชาชนก็ไม่มีอะไรจะแดก แถมโดนเหยียดเผ่าพันธุ์เสียอีก ข้าน้อยเห็นว่ามันคงไม่ดีแน่ พะยะค่ะ
แล้วไงล่ะ ไม่สนหรอกว่าสิ่งที่เจ้าพูดน่ะ มันจะเป็นความจริงหรือไง ข้าน่ะไม่สนหรอก งั้นเจ้าก็ไปตามตัวลูกของข้ามาซะ
พะยะค่ะ
มีอะไรให้รับใช้ข้ารับฝ่าบาท
ให้หม่อมฉันเป็นคนพูดเองค่ะฝ่าบาท
ข้าน่ะมีภารกิจให้พวกเจ้าทั้งสองคนน่ะ ภารกิจของพวกเจ้าก็คือพวกเจ้าน่ะจงไปป้องกันเมืองเนติก้าเมืองสำคัญของอาณาจักรเมืองการค้าของเราฉะนั้นพวกเจ้าน่ะไปป้องกันเมืองซะ
Yes, Your Highness.
Yes, Your Highness.
หวัดดีทหารใหม่ วันนี้ฉันจะมาเป็นหัวหน้าของพวกคุณนะครับ
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ จะทำยังไงใจมันไม่ฟัง หัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง
ผมเองก็ขอฝากตัวด้วยนะครับ ผมเป็นวิศวกรนักแกะระเบิดจากตีมอร์เลสเต้ครับ
งั้นวันนี้เราจะออกเดินทางไปสำรวจนอกอาณาเขตของเรานะจ๊ะ
ตอนนี้เราเตรียมรถถังกับเตรียมรถแฮมวี่แล้วนะ ตอนนี้หัวหน้าของเราเตรียมมาให้แล้วนะ
เดี๋ยวก็มาแล้วล่ะ เย้ ในที่สุดรถก็มาสักที งั้นพวกเราน่ะ ไปนั่งรถกันเถอะ งั้นนายก็มากับฉันด้วยนะ ตันลี
เฮ้ยทำไมวันนี้ไม่มีอะไรให้ทำเลย ช่วงนี้หมู่บ้านของเราก็มีการเรียกเก็บภาษีจากอาณาจักรแคว้นใกล้ๆอยู่นั่นแหละ เฮ้ย อะนั่นเสียงอะไรน่ะ อะ ไม่ได้การละ เราต้องรีบหลบแล้วล่ะ
เพื่อนเราว่ามาพักแถวนี้กันเถอะนะเพื่อน
เพื่อนแถวนี้ฉันว่ามันดูแปลกๆนะไรเนอร์
นายคิดไปเองน่ะสตังค์ ขออภัยที่มารบกวนครับ ผมได้เดินสำรวจไปรอบๆแล้วพบว่ามีหมู่บ้านอยู่ด้วยครับ ฉันขอคิดดูก่อนนะ อืม ใช่แล้วล่ะ นายเจอหมู่บ้านเอลป่าใช่ไหม จริงเหรอครับ ผมเองก็ไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตนอกจากมนุษย์อยู่แล้วครับ
หยุดอยู่ตรงนั้นนะเจ้าพวกมนุษย์
Two hours later.
ช่วย
เฮ้ยตัวไอ้วันเนี่ย
เจ้าพวกมนุษย์กล้าดียังไงบุกเข้ามาในป่าเปโซย่า
เอ๊ะ อีเด็กนี่พูดอะไรเหรอครับ เดี๋ยวก่อนดูเหมือนว่าฉันจะฟังภาษาเด็กคนนี้ออกนะ หวัดดี น้อง แล้วน้องชื่ออะไรเหรอ น้อง
นี่พี่แน่ใจเหรอว่า น้องเขาน่ะจะฟังรู้เรื่อง จริงเหรอคะ เฮ้ยให้ตายสิเฮ้ยให้ตายสิทั้งทั้งที่ฉันพูดภาษาอื่นแต่กลับฟังเรารู้เรื่องเสียอีก เฮ้ยให้ตายสินี่เจ้าพวกมนุษย์ เข้ามาทำอะไรที่ป่าล่ะ
อ๋อ พวกเราน่ะเป็นหน่วยลาดตระเวน ที่มาที่นี่เพื่อมาสำรวจพื้นที่ในต่างโลกน่ะนะจ๊ะ รับประกันได้เลยว่าฉันและพรรคพวกไม่ทำอะไรกับหมู่บ้านของเธอหรอกนะ
ใช่แล้วล่ะพวกเราน่ะไม่ได้มีเจตนาร้ายกับหมู่บ้านของเธอหรอกนะ
งั้นเอาเป็นว่าน้องพาพวกพี่ๆไปยังหมู่บ้านได้ไหมจ๊ะ
โอ้ มันก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วล่ะ อีเด็กผี พักโฆษณาสักครู่หนึ่งนะครับ